สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปที่ สิบหก ของเทคโนโลยีการเร่งปฏิกิริยา วันนี้เราอยู่ในบทที่ ห้า ซีโอไลต์นะครับ หัวข้อ ห้าจุดสอง สมบัติของซีโอไลต์ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ในเบื้องต้นนะครับ คลิปที่ผ่านมาครูให้พวกเรารู้จักซีโอไลต์แล้วนะครับซีโอไลต์เป็นผลึกนะครับ มีโครงสร้างเป็นผลึก เป็นสารประกอบอะลูมิโนซิลิเกต เกิดจากซิลิเกตและก็อะลูมิเนตมารวมตัวกันนะครับ ในกรณีของอะลูมิเนตนะครับ คือซีโอไลต์ที่มีโครงสร้างที่มีอลูมิเนียมเป็นส่วนประกอบเนี่ย ก็จะมีประจุลบเกิดขึ้น ก็จำเป็นที่จะต้องมี charge balancing cation หรือไอออนประจุบวกมาดุลนะครับ ซีโอไลต์รวมตัวกันเป็นโครงสร้างผลึกชนิดต่างๆ ซึ่งเราสามารถจำแนกได้ทั้งในกรณีที่เป็นใช้จำนวน T อะตอมของหน้าต่างนะครับ เป็น small pore เป็น medium pore เป็น large pore นะครับ หรืออาจจะใช้โครงสร้างที่เป็นแบบ cage structure หรือเป็นแบบ channel structure ก็ได้ แบบแบบกรงนะครับ ทางเข้าเล็ก พอเข้าไปในห้องแล้วเป็นโครงสร้างที่มีขนาดใหญ่ แบบโพรงหรือแบบห้องนะครับ ประตูเข้ามาประตูเล็กแต่เข้ามาแล้วห้องใหญ่ หรือเป็นแบบ channel structure ก็คือโครงสร้างเป็นเป็นแบบท่อนะครับ เมื่อเรารู้จักซีโอไลต์สมบัติคร่าวๆแล้ว แล้วก็รู้จักฐานข้อมูลรู้จักโค้ดที่เขาใช้เรียกซีโอไลต์แล้วนะครับ เรามาดูส่วนที่ ห้าจุดสอง สมบัติของซีโอไลต์กันนะครับซีโอไลต์เขามีโครงสร้างที่เป็นรูพุนนะครับ ซึ่งรูพุนเนี่ยเขาก็จะแบ่งเป็นสามประเภทนะครับ ก็คือเป็น micropore นะครับ เป็น mesoporous แล้วก็เป็น macropore นะครับ ครูขออนุญาตให้พวกเราลองสืบค้นดูนะครับ ก็เป็น micropore นะครับ mesopore macropore อ้าวดูแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็คือขนาดเล็ก ตั้งแต่ต่ำกว่า สอง นาโนเมตรเป็นต้นไปเขาก็จะเรียกว่าเป็น micropore นะครับ ถ้าเป็น mesopore ก็คือ สองถึงห้าสิบ นาโนเมตร ถ้าใหญ่กว่า ห้าสิบ นาโนเมตร ก็จะเป็น macroporous นะครับ นั้นพอจะจำแนกได้นะครับซีโอไลต์เนี่ยโครงสร้างเขาเนี่ยจะเป็นแบบ microporous นะครับ แล้วก็จริงๆ เดี๋ยวนี้ก็จะมีการพยายามที่จะสังเคราะห์ซีโอไลต์เนี่ยให้มีรูพุน แบบลำดับชั้นก็เรียกเป็น hierarchical เป็นซีโอไลต์นะครับ ก็คือทั้งมีทั้ง microporous และก็ mesoporous ซึ่งมีเทคนิคการสังเคราะห์อยู่นะครับ แต่ว่าโครงสร้างดั้งเดิมของซีโอไลต์เนี่ยก็จะเป็นแบบ microporous นะครับ เมื่อซีโอไลต์มีโครงสร้างที่เป็นผลึกรวมตัวกันเนี่ยนะครับ เขาก็ทำให้เขามีรูพรุนขนาดเล็กก็คือเป็น microporous อยู่นะครับ ซึ่งรูพรุนที่ว่านี้ก็จะสามารถ ทำหน้าที่คล้ายๆกับเป็นถังปฏิกรณ์ระดับโมเลกุลเป็น molecular reactor นะครับ เพราะฉะนั้นก็ทำให้ซีโอไลต์มีสมบัติในการดูดซับที่ดี เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวเรามาดูหัวข้อถัดไปนะครับงั้นหัวข้อแรกที่ครูอยากจะย้ำก็คือซีโอไลต์เนี่ยมีความเป็นรูพรุนนะครับ แล้วรูพรุนของซีโอไลต์เนี่ยก็เป็นรูพรุนขนาดเล็กเป็น microporous นะครับ ซึ่งเราสามารถปรับปรุงให้เป็น mesoporous ได้เหมือนกันนะครับ สมบัติข้อที่สองเลยของซีโอไลต์ก็คือซีโอไลต์เนี่ยสามารถทำหน้าที่แลกเปลี่ยนไอออนได้นะครับ จำได้ไหมครับว่าอย่างที่ครูบอกนะว่า ซีโอไลต์นี่เกิดจากซิลิเกตนะครับ รวมตัวกันกับพวกอะลูมิเนต ในกรณีของซีโอไลต์ที่มีอลูมิเนียมเป็นส่วนประกอบ ก็จะทำให้เกิดโครงสร้างที่มีประจุลบจำเป็นที่จะต้องมี charge balancing cation มาทำหน้าที่ดุลประจุนะครับ ในกรณีนี้ มีอลูมิเนียมหนึ่งลบก็มีโซเดียมหนึ่งบวกทำหน้าที่ประดุลประจุ และโซเดียมหนึ่งบวกที่ว่านี้นะครับ ก็จะสามารถแลกเปลี่ยนไอออนได้ เช่นสามารถแลกเปลี่ยนกับแอมโมเนียมไอออนนะครับ ซึ่งเมื่อครูเอาแอมโมเนียมไอออนเนี่ยไปเผานะครับเขาจะสลายตัวให้แอมโมเนีย แล้วก็จะได้โปรตอนออกมา งั้นซีโอไลต์ตัวนี้ก็สามารถทำหน้าที่เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาที่มีสมบัติเป็นกรดได้ นะครับ ในกรณีของซีโอไลต์นะครับที่มีอลูมิเนียมประจุลบสองประจุครูลืมย้ำไปครับ ซีโอไลต์เนี่ยจะโครงสร้างของเขาเนี่ยจะไม่มีอลูมิเนียมมาติดกันนะครับ อย่างน้อยก็จะต้องคั่นด้วยซิลิคอนหนึ่งอย่างน้อยหนึ่งทีอะตอมนะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่างน้อยก็เป็นซิลิคอนอลูมิเนียมซิลิคอนอลูมิเนียมนะครับห้ามมีอลูมิเนียมอลูมิเนียมติดกันนะครับ ในกรณีของ framework ที่ว่านี้นะครับ ครูก็จะมีอลูมิเนียมประจุลบสองประจุถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นก็สามารถ จำเป็นจะต้องมี monovalent สอง สองตัวสองไอออนนะครับมาทำหน้าที่ดุลประจุ หรืออาจจะเป็น divalent ไอออนก็ได้หนึ่ง divalent ไอออนนะครับ เช่นแคลเซียมไอออนอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ในกรณีของซีโอไลต์ถ้าเราอยากให้เขามีสมบัติเป็นเบสนะครับ ก็มักจะเลือกใช้ซีโอไลต์ที่มีอัตราส่วนระหว่างซิลิคอนต่ออลูมิเนียมต่ำๆ นั่นหมายความว่ามีอลูมิเนียมมากๆ เพราะฉะนั้นตัว framework ของซีโอไลต์ก็จะมีประจุลบมากๆ และเลือกใช้การแลกเปลี่ยนไอออน โดยใช้ไอออนที่เป็น soft cation จำคำว่า hard soft cation ได้ไหมครับ ถ้าเป็นกรณีของ hard cation ก็หมายความว่ามีประจุน้อยๆมีประจุมากๆนะครับ แล้วตัว radius หรือรัศมีไอออนเนี่ยก็จะต่ำๆนะครับ อย่างเช่นถ้าเป็นเปรียบเทียบระหว่างโซเดียมกับซีเซียมเนี่ยประจุหนึ่งบวกเหมือนกันแต่ว่าโซเดียมมีขนาดเล็กกว่าเขาก็จะเป็น hard cation ซีเซียมอยู่หมู่ หนึ่ง เอ ถูกไหมครับ แต่อยู่ตัวล่างๆละนะครับ ก็จะเป็น soft cation ในกรณีที่เราเลือกใช้ซีโอไลท์ที่จะมาทำให้มีสมบัติเป็นเบสเนี่ย เมื่อกี้ครูบอกเราจะต้องเลือกใช้ซิลิคอนต่ออลูมิเนียมต่ำๆหรืออลูมิเนียมมากๆ เขาจะได้มี framework ประจุลบนะครับ และเลือก soft cation ทำหน้าที่เป็นไอออนสำหรับดุลประจุนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็จะ ไม่สามารถ stabilize พวก เขาเขาไม่สามารถ ดึงดูดอิเล็กตรอนมาอยู่กับตัวเขานะครับ เขาก็จะทิ้งไอออนลบส่วนใหญ่ไว้ที่ framework ทำให้ framework ของซีโอไลท์เนี่ยนะครับ มีประจุเป็นลบ แล้วก็สามารถทำหน้าที่เป็นเบสได้ ซึ่งเบสที่ว่านี้ก็คือ Lewis base นะครับ นอกจากนี้นะครับ เราสามารถแลกเปลี่ยนไอออนนะครับ ให้เป็นพวก transition metal ก็ได้งั้นเราก็จะได้ตัวเร่งปฏิกิริยาซีโอไลท์ที่มีโลหะ transition สำหรับทำหน้าที่เร่งปฏิกิริยา ถ้าเป็นกรณีของพวกเหล็กสองบวกก็อาจจะเร่งปฏิกิริยาพวก oxidation ได้นะครับ เพราะฉะนั้นซีโอไลท์ก็เลยมีบทบาทสำคัญต่อการเร่งปฏิกิริยา เพราะว่าสามารถปรับปรุงให้เป็นตัวเร่งปฏิกิริยากรดก็ได้ เป็นเบสก็ได้สำหรับทำหน้าที่ oxidation ก็ได้ หรือจริงๆมีมากกว่านั้นอีก เดี๋ยวครูจะได้อธิบายต่อไปนะครับ นี่ก็จะเป็นสมบัติข้อที่สองของซีโอไลท์นะครับ ข้อแรกเป็น microporous นะครับ ข้อที่สองสามารถแลกเปลี่ยนไอออนได้ ข้อที่สามครับ สามารถเลือกสรรการทำปฏิกิริยาได้ สามารถเลือกสรรสารได้นะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็จะสามารถนำซีโอไลท์เนี่ยทำหน้าที่เป็น membrane นะครับ มีงานวิจัยอยู่เหมือนกัน แต่ว่าไม่เกี่ยวข้องกับการเร่งปฏิกิริยา งั้นครูฝากให้พวกเราไปสืบค้นเพิ่มเติมนะครับ ซีโอไลท์เมื่อนำมาใช้เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาเนี่ยเขาสามารถเลือกสรรสารได้ ตัวอย่างเช่นกอไก่เนี่ยก็จะสามารถเลือกสรรสารตั้งต้นเพื่อเข้าทำปฏิกิริยานะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ตัวนี้คือ normal heptane ถูกไหมครับ โครงสร้างเขาเนี่ยมีขนาดเล็กกว่ารูพุนตัวนี้ครูทำเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของรูพุนของซีโอไลท์นะครับ ตัวนี้ก็เปรียบเหมือนเป็น channel structure นะครับ ตัว normal heptane เนี่ยสามารถเข้าไปในรูพุนได้ ก็สามารถเกิดปฏิกิริยา cracking ได้ ได้เป็นพวก ซี สี่ กับ ซี สาม อย่างนี้เป็นต้น แต่ถ้าเป็นพวก isoheptane นะครับ โครงสร้างเขามีขนาดใหญ่กว่ารูพุนของซีโอไลท์เขาก็จะไม่สามารถทำปฏิกิริยาได้ ทันไหมครับ งั้นซีโอไลต์สามารถเลือกสรรสารตั้งต้นนะครับ เพื่อเข้าทำปฏิกิริยาภายในรูพรุนของซีโอไลต์นะครับ ตำแหน่งที่ว่องไวของซีโอไลต์จะอยู่ในรูพรุนเป็นส่วนใหญ่นะครับ ที่ปาก pore ก็มีเหมือนกัน บางครั้งก็จะเเราอาจจะได้ยินคำว่า pore mouth catalysis นะครับ คือการเร่งปฏิกิริยาที่ปากรูพรุนนะครับ ซึ่งอาจจะเร่งปฏิกิริยาพวก transalkylation ได้พวก disproportionation นะครับ เดี๋ยวเราจะได้กล่าวรายละเอียดต่อไป แต่ว่าในเบื้องต้นคุณอยากให้รู้ว่าซีโอไลต์เนี่ย มี shape selective นะครับ ก็คือสามารถเลือกสรรสารได้ ในกรณีนี้ก็คือเลือกสรรสารตั้งต้นสำหรับการเข้าทำปฏิกิริยา กรณีถัดไปครับ เป็นการเลือกสรรสาร intermediate นะครับ หรือสารมัธยัสถ์เนี่ยนะครับ ให้เหมาะสม ตัวอย่างเช่น ตัวที่เป็น metaxylene ตัวนี้นะครับ เมื่อเข้าไปภายในรูพรุนแล้วนะครับ ภายใน cage structure นี้นะครับ เขาก็จะเกิดเป็นสารตัวกลางสารมัธยัสถ์นี้นะครับ ที่มีโครงสร้างเป็นแบบนี้ก็ได้ หรือเป็นแบบนี้ก็ได้ แต่ลักษณะที่เป็นแบบข้างล่างเนี่ยนะครับ มันจะมีหมู่เกะกะกีดขวางถูกไหมครับ มี steric งั้นตัวนี้ก็จะไม่ทำไม่สามารถทำให้เกิดขึ้นได้ภายในรูพรุนของซีโอไลต์เพราะฉะนั้นก็จะไม่สามารถให้ผลิตภัณฑ์เป็น หนึ่ง สาม ห้า ไตรเมทิลเบนซีนได้ อย่างน้อยก็ได้เป็น หนึ่ง สาม สี่ ไตรเมทิลเบนซีนแทน ทันไหมครับ สารตัวนี้ทำปฏิกิริยา disproportionation กันนะครับ ด้วยตัวเขาเองนะครับ แล้ว intermediate แบบนี้เกิดขึ้นได้ ไม่มี steric effect นะครับ ไม่มีหมู่เกะกะกีดขวาง งั้นผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้น เมื่อเกิดการแตกพันธะออกตรงนี้ เห็นไหมครับ ก็จะได้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นจริงๆคุณต้องนับ หนึ่ง สอง สี่ เนาะนะครับ หนึ่ง สอง สี่ ไตรเมทิลเบนซีนนะครับ แต่ intermediate แบบนี้ไม่เกิดขึ้นนะครับ ไม่เกิดขึ้นเพราะว่าเกะกะ เห็นไหมครับ ตัวมันใหญ่กว่ารูพรุนของซีโอไลต์นะครับ เมื่อมันไม่เกิดขึ้น เมื่อมันไม่เกิดขึ้นผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นจากการตัดตัวนี้เป็น หนึ่ง สาม ห้า ไตรเมทิลเบนซีนก็เลยไม่เกิดขึ้น นะครับ นี่คือคือการเลือกสรรจากสารมัธยัสถ์นะครับ กรณีสุดท้ายเป็นการเลือกสรรผลิตภัณฑ์นะครับ ตัวโทลูอีนนี่ครับสามารถทำยากับเมทานอลได้ เกิดเป็นไซลีน อาจจะเป็น ortho เป็น meta หรือเป็นพาราไซลีนนะครับ แต่โครงสร้างที่มีขนาดเหมาะสมกับปากรูพรุนเนี่ยนะครับ ก็คือพาราไซลีนเนี่ยสามารถออกจากรูพรุนได้ ส่วนตัวอื่นๆไม่สามารถออกจากรูพรุนได้ก็เกิด isomerization ไปนะครับ เปลี่ยน ortho เป็น para เป็น para เป็น meta นะครับ แต่คนที่สามารถหลุดออกมาได้ก็จะเป็นพาราไซลีน เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเรียกว่าเป็นการเลือกสรรสารผลิตภัณฑ์ที่มีขนาดเล็กกว่าขนาดรูพรุนของซีโอไลต์ให้เกิดออกมาได้จากรูพรุนนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นสมบัติที่น่าสนใจของอีกอันหนึ่งนะครับของซีโอไลต์ก็คือสามารถเลือกสรรสาร ได้ทั้งสารตั้งต้น สารตัวกลาง แล้วก็สารผลิตภัณฑ์นะครับงั้นซีโอไลต์ก็จะถูกเรียกว่าเขามี shape selective catalyst นะครับ เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาที่มีการเลือกสรรโดยรูปร่าง สมบัติข้อที่ สี่ นะครับ ก็คือเอ่อเนื่องจากเขามีขนาดรูพุนเออเขามีรูพุนขนาดเล็กถูกไหมครับ ก็จะสามารถทำหน้าที่เหมือนเป็น molecular reactor เขาก็สามารถดูดซับสารได้นะครับ โดยเราสามารถปรับเปลี่ยนซีโอไลต์ให้มีค่าอัตราส่วนระหว่างซิลิคอนต่ออลูมิเนียมแตกต่างกันนะครับ บางคนเขาเรียกใช้ซิลิคอนต่ออลูมิเนียม ratio บางครั้งอาจจะใช้ซิลิก้าต่ออลูมิเนียมคำว่าซิลิก้าต่ออลูมิเนียมก็คือ เอส ไอ โอ สอง ต่อ เอ แอล สอง โอ สาม นะครับ ถ้าซิลิก้าต่ออลูมิเนียมเป็น สอง ก็ซิลิคอนต่ออลูมิเนียมเป็น หนึ่ง นะครับ ซีโอไลต์ใดก็ตามที่มีซิลิคอนต่ออลูมิเนียมต่ำหรือมีอลูมิเนียมมากถูกไหมครับ ก็จะมีประจุลบมาก ก็จะมีประจุบวกมากซีโอไลต์ประเภทนั้นก็จะมีสภาพขั้วสูงนะครับ ก็จะมีสมบัติชอบน้ำ น้ำที่มีขั้วนะครับ ก็จะเรียกซีโอไลต์ประเภทนั้นว่ามี hydrophilicity หรือสมบัติที่ชอบน้ำนะครับ ส่วนซีโอไลต์ตัวไหนที่มีอัตราส่วนซิลิคอนต่ออลูมิเนียมสูงนะครับ หรือว่ามีอลูมิเนียมน้อย ก็จะมีสภาพขั้วต่ำถูกไหมครับ หรือว่าไม่มีขั้วนะครับ ก็จะมีสมบัติที่เกลียดน้ำไม่ชอบน้ำนะครับ ก็เรียกว่าเป็น hydrophobicity นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราเลือก ซีโอไลต์สำหรับการทำปฏิกิริยาเนี่ย ก็อาจจะต้องคำนึงถึงอัตราส่วนของซิลิคอนต่ออลูมิเนียมด้วย นอกเหนือจากพิจารณาจากโครงสร้างหรือชนิดของซีโอไลต์นะครับ สารตั้งต้นเนี่ยก็ควรจะมีสภาพขั้วที่เหมาะสมกับซีโอไลต์ เมื่อเกิดเป็นผลิตภัณฑ์สภาพขั้วต่างกันก็จะเกิด desorption ได้ง่าย อย่าลืมคำนึงถึงกลไกการเร่งปฏิกิริยาอย่างที่ครูได้เคยแนะนำนะครับ Langmuir Hinshelwood นะครับ Rydel-Ely Mechanism Precursor Mechanism นะครับว่ามีบทบาทอย่างไรนะครับ สารตั้งต้นต้องเกิดการ adsorption นะครับ เกิด chemisorption เกิดการเปลี่ยนแปลงต่างๆนานา แล้วก็ desorption หลุดออกไปนะครับ เพราะฉะนั้นขั้นตอนแรก adsorption เนี่ยก็จะเป็นส่วนที่สำคัญ สภาพขั้วของตัวเร่งปฏิกิริยากับสารตั้งต้นเหมือนกันก็จะดึงดูดกันได้มากเกิดการดูดซับได้ดีนะครับ สมบัติข้อถัดมานะครับก็คือเสถียรภาพทางความร้อนแล้วก็สารเคมีนะครับ ก็ต้องขอจำแนกซีโอไลต์เป็น สอง กรณีแล้วกันนะครับ ถ้าซีโอไลต์ที่มีอัตราส่วนระหว่างซิลิคอนต่ออลูมิเนียมสูง หรือมีอลูมิเนียมต่ำนะครับซีโอไลต์ประเภทนี้ก็จะทนต่อความร้อนได้สูงนะครับ แล้วก็ทนต่อสารเคมีที่มีสภาวะเป็นกรดได้ดี แต่เป็นเบสได้ต่ำนะครับ ในขณะที่ซีโอไลต์ที่มีซิลิคอนต่ออลูมิเนียม ratio ต่ำก็จะไม่ค่อยทนต่อความร้อนนะครับ แล้วก็ ไม่ทนต่อกรด แต่ว่าทนต่อเบสเป็นต้นนะครับงั้นซีโอไลต์แต่ละชนิดเนี่ยก็จะมีเสถียรภาพทางความร้อนค่อนข้างแตกต่างกันออกไปนะครับ แต่ว่าทั้งหมดก็คือสูงอยู่นะครับ งั้นเวลาเขาเตรียมซีโอไลต์เนี่ยครับในกรณีของซีโอไลต์ประเภทพวกซีโอไลต์ชนิด แซด เอส เอ็ม ไฟว์ ซีโอไลต์เบต้านะครับที่มีอัตราส่วนของซิลิคอนต่ออลูมิเนียม ratio สูงเนี่ยก็จะค่อนข้างทนต่อความร้อนนะครับงั้นเวลาเขาเพิ่มอุณหภูมิก็อาจจะใช้อัตราการให้ความร้อนเป็น สอง องศาเซลเซียสต่อนาที สาม องศา ห้า องศาเซลเซียสต่อนาทีอย่างเงี้ยทนได้ เพราะว่าเขามี thermal stability สูง แต่สำหรับกับพวกซีโอไลต์ A ที่มีอัตราส่วนของซิลิคอนต่ออลูมิเนียมต่ำนะครับ เช่นซีโอไลต์ A ก็ซิลิคอนต่ออลูมิเนียมเป็น หนึ่งซีโอไลต์ X อย่างเงี้ยนะครับ หรือซีโอไลต์ Y ที่เออไม่ใช่ Ultra Stability Y เนี่ยก็จะมีอัตราส่วนของซิลิคอนต่ออลูมิเนียมต่ำๆเนี่ย ก็อาจจะต้อง calcination โดยใช้อัตราการให้ความร้อนเนี่ยค่อนข้างต่ำนะครับ บางทีก็อาจจะเป็น ศูนย์จุดห้า องศาเซลเซียสต่อนาทีนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ งั้นพวกเราพอรู้จักสมบัติของซีโอไลต์แล้วนะครับ และสมบัติพวกนี้ก็จะเป็นสมบัติที่เอื้อต่อการนำซีโอไลต์ไปใช้เป็นตัวเร่งปฏิกิริยานะครับ ตัวอย่างเช่น ถ้าเขามีเสถียรภาพต่อความร้อนสูงก็สามารถเร่งปฏิกิริยาได้ที่อุณหภูมิสูงขึ้น เอนไซม์สามารถเร่งได้ปฏิกิริยาที่อุณหภูมิประมาณสัก ห้าสิบถึงหกสิบ องศาเซลเซียส ไม่อย่างนั้นเขาก็จะ denature สูญเสียเสถียรภาพไปซีโอไลต์นี่เร่งได้ ห้าร้อยห้าสิบ หกร้อย อย่างเงี้ยสบายมากนะครับซีโอไลต์มีสมบัติในการดูดซับนะครับ ดูดซับได้ดีก็จะเกิด chemisorption นะครับ แล้วก็เกิดการเปลี่ยนแปลงได้ซีโอไลต์สามารถเลือกสรรการเกิดปฏิกิริยาได้นะครับงั้นเดี๋ยวจะมีงานวิจัยที่พวกเราดูผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นแล้วกันนะครับ ว่ามีเล็กใหญ่อย่างไร หรือว่าสามารถเลือกสารตั้งต้นในการเข้าทำปฏิกิริยาซีโอไลต์สามารถแลกเปลี่ยนไอออนได้ เพราะฉะนั้นก็สามารถเตรียมซีโอไลต์ให้มีตำแหน่งกรด ตำแหน่งเบส หรือตำแหน่งที่มีโลหะ transition สำหรับการเร่งปฏิกิริยาออกซิเดชันอย่างนี้ได้นะครับซีโอไลต์เป็น microporous จริงๆอาจจะเป็นสมบัติด้อยก็ได้นะครับ เพราะว่าอาจจะมีปัญหาเรื่อง diffusion แต่ปัจจุบันก็มีการ modify ซีโอไลต์ให้เป็น hierarchy นะครับ ให้มีรูพรุนตามลำดับชั้น เริ่มต้นก็จะทำให้เป็นพวกที่เป็น mesopore นะครับ ข้างในก็จะเป็น micropore เหมือนเดิม แล้วพอผิวข้างนอกก็เป็น mesopore ก็จะเพิ่ม diffusion rate ของซีโอไลต์อย่างนี้ก็ได้นะครับ คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับการนำซีโอไลต์แล้วก็น่าจะเกิดไอเดียสำหรับการเลือกใช้ซีโอไลต์สำหรับนำมาใช้เป็นตัวเร่งปฏิกิริยา คลิปนี้ครูจบลงเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ